พวกเรา ทุกคน ที่ได้มีโอกาส ได้เกิดมาเป็นคน เกิดมาเป็นมนุษย์ เราควรที่จะยึด เอาธรรมะ มาประดับไว้ ในกาย แม้แต่ร่างกายเรา เรายังต้องเอาเสื้อผ้าที่ดีๆนุ่งห่ม เหมือนใจของเราก็เหมือนกัน ก็ควรจะเอาธรรมะ เข้ามาไว้ ข้างในกันเสียบ้าง ธรรมะประจำใจนั้น ก็คือ หิริโอตัปปะ หรือที่เรียกว่า เทวธรรม ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือ ธรรมของเทวดา ถ้าพวกเราทุกคน พยายาม ที่จะยึด เอาหิริและโอตัปปะ มาไว้ในใจ ก็เหมือนว่า เรามีร่างกายเป็นมนุษย์ แต่ใจของเราเป็นเทวดา หิริ โอตัปปะนั้น คือความละอาย ความเกรงกลัวต่อบาป หิริคือความละอาย เราจะทำอะไร เป็นสิ่งที่ชั่ว เป็นสิ่งที่ไม่ดี อย่างเช่นเราไม่ประพฤติ ที่จะรักษาศีล ในเมื่อเราไม่มีศีลเราอาจจะเป็นคนโหดร้าย ฆ่ามนุษย์ด้วยกันฆ่าสัตว์ ตลอดจนเที่ยวลักทรัพย์เขา ประพฤติผิดในกาม พูดโกหกหลอกลวง ติดเหล้าติดการพนัน นี่เรียกว่าไม่มีศีล และไม่มีความละอาย แต่ถ้าเรามีความละอายนั้น เราจะไม่ประพฤติผิด ใน การที่ พวกเราทุกคนนั้น จะพยายามยึด เอาศีลห้า เข้ามาประพฤติ เข้ามาปฏิบัติ จะทำละอาย จะทำอะไร ก็มีแต่ความ ละอายอยู่ในใจ ของตัวเราเอง โอตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อบาป ถ้าเรามีจิตใต้สำนึก ว่าเราจะทำอะไร ที่ผิดศีลธรรมนั้น เรากลัวว่า บาปกรรมทั้งหลาย จะต้องตกสู่กับตัวของเรา เมื่อบาปกรรมนั้น ตกลงสู่กับตัวของเรา เมื่อเราตายไป เราจะต้องอาจจะไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ อันมีสัตว์เดรัจฉาน เปรตอสุรกาย สัตว์นรก ซึ่งจะได้รับความทุกข์ได้รับ เวทนา อย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าพวกเรามีความละอาย ความเกรงกลัวต่อบาป การที่เราจะประพฤติผิด ในทางที่ชั่วนั้น ย่อมไม่เกิดมีขึ้นกับพวกเราอย่างแน่นอน เราควรเอาธรรมะตรงนี้แหละ เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา ถ้าเราสามารถเอาหิริโอตตัปปะเข้ามาสู่ใจของเราได้ ชีวิตของเรานั้น แม้แต่เดินทางก็จะไม่ผิดหนทาง แม้ปฏิบัติธรรม ก็จะมีแต่ความสำเร็จ ดังที่เรามีเป้าหมาย เพราะว่าเรายึดเอาหิริโอตตัปปะเข้ามาไว้ในใจ